เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาพระมหาธินาถอาคติโรอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้วันศุกร์ที่ห้า พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ภาคดึกนะภาคกลางคืน พนักงานของเราก็ยังสาว คำว่ายังสาวนี่ไม่ใช่ว่าเป็นสาวนะคือสาวเนี่ยสาวลอกเนี่ย แล้วก็ทุกคนยังพยายามที่จะยก ฐานพระหยกมรกตตั้งให้ได้นะ ซึ่งมีน้ำหนักเป็นสิบสิบตันเนี่ย อาศัยรถแมงมุมของ เฮเพ้ง อาศัยลอกอาศัยการตั้งเหล็กขึ้นไป เพื่อจะยกหินขนาด น้ำหนักเกือบสิบตันนะที่ถวายโดยคุณพลอยคุณเอ็ดเวิร์ด แล้วก็ทีมของเฮียเพ้งก็ มาทำบุญ มาออกแรงถวายงาน ทั้งรถเครนของบันดีเครนเมืองโคราชนะใจบุญตลอดมา ทั้งเฮียเพ้งก็มาทั้ง รถขนอุปกรณ์ อย่างเช่นเหล็กบีมอลูมิเนียมอะไรเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นหน้างานในรอบดึกของวันนี้นะ เฮียเพ้งก็อำนวยการแล้วก็มีลูกน้องแล้วก็เพื่อน เฮียเพ้งก็มากับทีมงานราวยี่สิบคน เอาละเป็นกำลังใจกันหน่อย แล้วก็ช่วยกัน ช่วยกันคิดช่วยกันทำให้สำเร็จ อ่านี่ทีมสาว ทีมสาวของจริงนะไม่มีแก่เป็น เสียงโซ่กระทบกัน นี่คือหน้างานในขณะนี้เราก็มาลุ้นกันว่าคืนนี้จะตั้งได้ไหม ตั้งไม่ได้ก็เป็นพรุ่งนี้แต่ว่าดูทีมนี้เขาจะไม่ถอยนะ อาตมาก็จะเป็นไข้เป็นหนาว โอ้โห อันนี้มหาวิหารพุทธปรินิพพานนี้งานใหญ่จริงๆ พระนอนปางปรินิพพานเก้าร้อยตัน พระหยกมรกตฐานพระหยกมรกต ไม่ง่ายเลยนะที่จะตั้งขึ้นได้ อาคารมี ความจำกัดของอาคารแล้วก็พื้นที่ และการที่เราจะไป หาอุปกรณ์แพงๆเราก็ต้องดัดแปลงอุปกรณ์แบบนี้นะ เพราะว่าถ้าเราไปหา ตัว ลีฟหมายถึงลีฟที่ยกแรง แรงๆนะมีนะแต่ราคาสูงมากในการ ที่จะนำมายกนะ ดังนั้นเฮเพ้งก็ปรับเป็นงานที่ ใช้กำลังคนแทน ก็ได้บุญได้กุศลกันแล้วก็ได้ลุ้นกันเสมอเลย มันต้องลุ้นนะลุ้นกันตลอดเวลาเลย อันนี้หน้างานของเฮียเพ้งก็ยังทำงานกัน หน้างานของลูกศิษย์ฝั่งโน้นก็ยังตั้งนั่งร้านกันอยู่เลยครูบาตู่พรณรงค์ช่างวุฒินะ หน้างานฝั่งโน้นไม่ว่าจะเป็นพนมเทียน อ่าแล้วก็มีพวก คนวัดมาลุ้นๆการทำงานอยู่ในรอบดึกนะ อันนี้เฮเพ้งเดินมาแล้วนะเฮเพ้งก็ ชำนาญเนี่ยคนเนี้ยที่มีหนวดเนี่ยเฮเพ้งเสื้อขาวๆเนี่ย มามองมองดูแล้ว จะมองดูแล้วจะคิดออกอ่ะ <laughs> แกก็จะมามองมาพิจารณาว่าจะทำอย่างไรบ้างนะ เป็นคนไม่ยอมแพ้นะ หลายท่านเข้ามาสาธุนะ หลายท่านเข้ามาอนุโมทนา หลายท่านมาสรรสร้างคุณงามความดีร่วมกับเราแล้วก็ ต้องใช้พลังหนุ่มจริงๆแล้วก็พลังคนมีแรงจริงๆ ต้องกำลังมาจากตัวเองเครื่องดื่มชูกำลังช่วยอะไรไม่ได้นะ กาแฟก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่ได้ส่วนหนึ่ง ลูกศิษย์ลูกหายังถวายแรงถวายงานโยมพรโยมติ๋มยังอยู่นะพระมหาที่นั่นก็ยังอยู่ ก็ยังอยู่ยังลุ้นกัน ช่วยกันนะ นี่ก็ เฮเพ้งคนเนี้ยเฮเพ้งคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเฮเพ้ง คนที่จะทำให้สำเร็จคือคนเนี้ย นี่แหละอืม
จับตัวนี้มาให้ติดแล้วนะเดี๋ยวจะ
กำลังทำงานกันเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาก็ลุ้นๆกัน นี่ก็จะพยายามยกก้อนเนี้ยประมาณ เก้าถึงสิบ ตัน ประมาณนี้นะเป็น หินที่จะเป็นฐานพระหยกมรกตนะ ขอบคุณผู้ถวายคุณพลอยคุณเอ็ดเวิร์ด อ่า เอ็ดเวิร์ดเป็นชาวรู้สึกจะเป็นชาว ปากีสถานหรืออย่างไรนี่แหละนะคุณพลอยก็เป็นคนกาฬสินธุ์แต่ไปอยู่เชียงใหม่กัน เป็น บริษัทเกี่ยวกับยกยกนี่แหละนะ แล้วก็คนยกก็เฮียเพ้งกับลูกน้องของหลุยเคลน ช่างพรก็มาตัดนะ แล้วก็ขนกันเข้ามานั่นกำลังดูหน้างานกันอยู่ นี่ตามภาพเลยนะ เห็นเหตุการณ์เห็นเหตุเห็นผลนะ เห็นเหตุเห็นผลว่าจะทำอย่างไรกันนะอืม อันนี้คืองานที่ไม่ง่ายเลยนะ อันนี้หน้างานประมาณนี้แล้วก็ทางโน้นก็ตั้งนั่งร้าน ที่จะติดไฟสปอตไลท์นะนั่นก็มีความเพียรเหมือนกันนะ หลายคนก็ง่วงเหงาหาวนอนกันไปตามๆกัน นี่คือสิ่งที่ไม่ง่ายเลย ท้าทายจริงๆนะ อ่า สู้ไม่ถอย สู้ไม่ถอยหลอยนอนนิดเดียวครูบาโตบอก สู้ไม่ถอยไปหลอยนอนนิดเดียว <laughs> มีศัพท์ใหม่นะครูบาโต สู้ไม่ถอยหลอยนอนนิดเดียวว่างั้นเออ จังสี่ก็มีเนาะ นั่น ตามภาพนี้เลยนะตามภาพนี้เลย สาธุกับทุกท่าน อนุโมทนากับทุกท่านนี่คือ ค่ำคืนอันสำคัญของ มหาวิหารพุทธปรินิพพานจริงๆในวันนี้นี่คืออัปเดตในช่วงนี้ขอเจริญพร